วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุ อ้าวผิดด้าน วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุ เนี่ยจากที่รักส่งมาให้นะครับ ปึ๊บ มีประกัน 10,000 บาทด้วยนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ กล่องยังมีสกอตเทปอยู่ครับ ยังมีสกอตเทปอยู่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยโอเค ขั้นแรกเราต้องแกะก่อนนะครับ เรากัน ลืมไปวิดีโอห้ามตัดต่อ เมื่อกี้กดหยุดไปนี่ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้แกะ ไม่มีการแปะใหม่ทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยดู เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเค มา จะเริ่มการแกะก่อน ที่เห็นเป็นก้อนนั้นคือขี้ขันทองนะครับ แล้วก็นั่นเจ้าขันทองมาแล้วครับ โอเค เริ่มการแกะก่อนครับ ต้องแกะอย่างระมัดระวังนะครับ ผมจะไม่กดคัตเตอร์ จะแค่ ปล่อยให้มันไปตามความคม ตรงนี้ครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือแต่แกะ โอเค ได้แล้วครับ แกะมือเดียวนะ นี่โอเคเลย
มีสกอตเทปตรงไหนที่ยังไม่ได้แกะ โอเค นี่อันนี้ก็ลอกได้นะครับอันนี้แกะเรียบร้อยแล้วเปิดมือเดียวด้วยเป็นไง
ช่ำชองขนาดไหนครับ มา คำแนะนำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้างในครับห่อมา อย่างดีครับ กันกระแทก พร้อมกล่องด้วยนะ เนี่ย ปึ๊บ อ่ะ วาง แล้วก็ จะแกะยังไงดี ทีนี้ขั้นตอนนี้ผมต้องระวังมากนะ เพื่อจะไม่ให้โดนกล่อง
โชคดีที่คัตเตอร์มันคมนะ เห็นไหมคัตเตอร์มันคมเราแค่ไม่ต้องกดนะครับ นี่มาแกะพัสดุหรือว่ามารีวิวคัตเตอร์เนี่ย อันนี้ นี่
โอเค มีตัวช่วยครับ ให้กำลังใจ เนี่ยโอ้ยโอ้ยดูดูดู โอ้ยดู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  ดูเด็กดื้อเด็กดื้อโอ้ดูเด็กดื้อเด็กดื้อนอนโอ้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  จะช่วยเหรอจะช่วยหรือจะยุ่ง หืมจะช่วยหรือจะยุ่ง หืม มันคืออะไรเนี่ย แกะทางไหนแล้วเนี่ย หรือเป็นทางนี้ หืมอ๋อแกะทางนี้นี่นี่นี่เห็นไหม โอ้เอ้ยแกะผิดเอ้ย ฮึบ เนี่ย ถูกทางของแท้ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แจ๋วเลย แจ๋วเลยแจ๋วเลย นี่ไงเห็นไหม โหห่อดีจริงๆเลยเนี่ย สมคำล่ำลือประกัน10,000โอ้ย เมื่อย นี่ไงเห็นไหม <laughs> อือ นึกถึงตอนถ่ายนี่เลย ได้ของรางวัลพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ มือเดียวเหมือนกัน มีตัวช่วยมาแล้วครับว่าไงโมจิ โมจิสมาชิกใหม่นะครับมาอยู่ได้2 เดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนอะไรตั้งแต่เดือนกันยานะโมจิ โมจิมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วที่21กันยาแหมห้ามจิกกัน โอเค ตั้งกล้องแล้วนะเอาจริง แป๊บนึงนะ ใช้กล่องให้เป็นประโยชน์ มีกล่องโย โทรศัพท์หล่นอีกแล้ว โอเค ใช้2มือละทีนี้ สุดยอดไหมโมจิ ได้ นี่ ก็ผมว่าผมจะแกะ แกะเอาไอ้เนี่ย เก็บเพื่อเก็บไว้ใช้ต่อไอ้ที่กันกระแทกเนี่ย แต่มันก็มีหมดอายุนะไม่ได้เก็บไว้ได้ตลอดนี่เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว เห็นไหมได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว กล่องบัง นี่ได้แล้วเห็นไหม แล้วทำไมกล้องไม่โฟกัสอ๋อเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเอากล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว โอเค มาแล้วเปิดมาแล้วทะแดน ทะแดนโมจิเห็นไหมอ้าวกล่องไม่ได้สกอตเทปไว้หรอ อ๋อนี่ไงสภาพกล่องที่บอกว่าถลอกใช่ไหม เนี่ยถลอกจริง แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเลย ดูกล่องยังใหม่เอี่ยมอ่อง เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าตู้เป็นอนุสรณ์สถานนะ เปิดขึ้นมาเฟ้ย มีที่รองจอด้วย แล้วโมจินี่คืออะไรโมจิมันคืออะไรเอ่ยโมจิ โมจิมันคืออะไร คือมือถือนี่มีสติกเกอร์ Apple ด้วย ที่ เจ้าหมีบอกครับ เจ้าแพรเจ้าแพร เจ้าแพรเจ้าแพร ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ โล่งโจ้งไม่เป็นไรเราซื้อสายกับ มีอะแดปเตอร์แล้วมีสายแล้ว อ่ะโอเค <coughs> เราก็จะเปิดเครื่องเพื่อเช็คนะครับ เอ้ยมีคนบังกล้อง ไหนไหนอย่าเพิ่งบังกล้องพี่ขอถ่ายก่อน เห็นไหมเนี่ยสภาพ ดูในกล้องอาจจะไม่เห็นนะผมดูด้วยตาจากข้างนอก อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือปุ่มเหรอปุ่มเปิดปิดเครื่องใช่ไหมนี่ลดเสียงเพิ่มเสียง นี่ปุ่มเปิดปิดโอเคใช่ปะไม่ใช่ดินี่คือปุ่มอะไรอ่ะ มันคือปุ่มอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ปุ่มเปิดปิดอยู่นี่ อยู่ด้านข้างนี่โอเค นะ เป็นการสัมผัส iPhone เป็นครั้งแรก นะครับ เปิดเครื่องก่อน อ้าวเปิดเครื่องแล้วโอ้ยเปิดติดเปิดติด ใช่ไหมโมจิ โมจิเปิดโมจิไม่งงกับพี่เหรอไม่ตื่นเต้นกับพี่เลยเหรอ อ่ะโมจิไม่ตื่นเต้นกับพี่เหรอ มาแล้วรหัสคืออะไรนะวันครบรอบเหรอ ไหนจะบอก เอ้า ไม่ใช่เหรอ วันครบรอบไม่เหรอ <laughs> อ้าวอะไรอ่ะไม่ใช่เหรอ นี่ไงหน้าจอ เดสก์ท็อปเดสก์ท็อปหน้าจอมือถือ เป็นรูปที่ผมวาดนะให้กับ เรานะครับ นิวรักแพรนะครับนิวกับเจ้าแพร ในรูปนี้เป็นรูปแบบครบรอบ4 เดือนนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสอะ โอ้ยมีคนกัดนิ้วมีคนกัดนิ้วอยู่ข้างหลังจอ นี่ไงนี่ไงไอ้เจ้าตัวป่วนไอ้เจ้าตัวป่วน เอารหัสผ่านไม่ใช่17หรอ บ้าแล้ว โมสไม่ใช่17นี่หว่า18 <laughs> 18นี่ไง ใช่ปะ เออโหทำไมเราไปทำจำว่า17วะเออทำไมหน้าจอมันสว่างยัง นี่ไง ไม่มีซิมนะ ยังไม่ใส่ซิม ตั้งค่า iPhone ต่อให้เสร็จ ไออะไรเนี่ย Touch ID Apple ID นะครับ Siri พร้อมแล้วนะจ๊ะ โอเค ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ โอเค ถือว่าเครื่อง ใหม่มากครับที่รัก ขอบคุณมากเลย มีข้อความอะไรเอ่ย โอเค สุดยอดมากเลย โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบาย โมจิ โมจิ บ๊ายบายกล้องยัง โมจิ โมจิ บ๊ายบายกล้องหน่อยแล้ว พี่ถ่ายคลิปมาตั้ง10 นาทีแล้วนะ โมจิครับ โมจิ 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 ซกมกมากเลยนะ บ๊ายบายกล้องหน่อยแล้ว บ๊ายบายกล้องให้พี่หน่อยแล้ว เนี่ย มองกล้องหน่อยโมจิ ไม่สนใจเลย สวัสดีครับ
Now I know we never last like cheap cologne.